ถ้าพี่อยากยิงแบบไม่จมล่ะทำยังไง
ได้ครับ
โอ้อ่าโอเคเอาเอาตัวไหนเอาห้าสิบหรือสามสิบดิ
โอเคมา เอาสามสิบก็ได้พี่
เอาสามสิบเนาะ
ครับ ตัวนี้ครับมันจะปืนทุกรุ่นจะเหมือนกันจะมีตัวเลื่อนปากปืนเพื่อที่จะไม่ให้ตัวลูกมันจม
ลื่น
มากเกินไปบางทีลูกค้าไม่อยากให้มันจมเยอะเกินไปบางทีมันทะลุชิ้นงาน
อืม ใช่ใช่ทะลุทะลุแบบตัวเมื่อกี้อ่าตัวเนี้ยทะลุอันนี้คือลึกเกินไป
ครับผม ใช่ครับ มันลึกเกินไป ใช่ครับ
เขาก็เขาอยากให้มันแบบพอดีพอดี
พอดีพอดีหน่อยก็
อ่า
นี่ครับปากปืนเขาจะมีช่องเว้นให้อยู่ช่องน็อตนะครับปากปืนบน
อืม ช่องน็อต ปากปืนบนก็ให้ใช้ประแจ
ประแจ L หรือว่าประแจหกเหลี่ยม
ประแจ L ที่ที่มันแถมมาอยู่แล้ว
ใช่ครับที่มันแถมมาอยู่แล้วมีมีให้อยู่แล้ว
มีมีแถมมาอยู่แล้วอ่ะ ใช้แล้วขันออก
ไขออก
ขันออกนะครับ
ไขแค่พอหลวมๆนิดนึงครับ แล้วก็ดันปากปืนออกมา เห็นไหมครับตอนแรกจะอยู่ที่เสมอปากอยู่พอดันปากปืนออกมานิดนึง
โอ้ ดันออกมาอ่ะ
จะให้โผล่เยอะโผล่มากโผล่น้อยก็ดันออกมาแล้วแต่เราจะชอบ
ใจเย็นใจเย็นตากล้องผมบอกซูมไม่ทันพี่พี่หันให้ผมหน่อยหันให้ผมหน่อยอ่าเห็นไหมโอเค
เห็นไหม เห็นไหมครับ
เห็นไหมเห็นไหม
โอเค
เออดันออก
ถ้าเราจะให้มันโผล่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ดันออกมา
อ่าดันออกมาอย่าอย่าชักเข้าชักออกบ่อยครับตากล้องบอกตากล้องเสียวอ่า อ่ะ
ประมาณนี้แล้วก็ล็อก
ตรงนี้แล้วก็พอไขนะครับไขให้ตึงมือเนาะ
ครับผม ใช่ครับแค่ตึงมือ
แค่ตึงมือนะครับ อ่า พอเราขันปากปืนออกเรียบร้อยแล้วอ่ะมาลองยิงกันครับมาลองยิงกัน
อันนี้ ครับผม
เดี๋ยวน้องเคยิงตรงนี้ อ่ะยิงตรงนี้ก่อนที่เราขันเนาะอ่าโอเค
ได้ครับ
อันนี้ตัวตัวที่เราขันปากปืนดันลงนะครับเพื่อให้หัวไม่จมนะครับอ่ะยิงเลยครับ
ใช่ครับ
อ่า
นี่ครับ
เห็นไหมครับ
นี่ครับหัวก็จะโผล่ขึ้นมา
หัวก็จะโผล่ขึ้นมา เห็นไหมหัวจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะไม่จมนะครับ
ใช่ครับ
เอามือสัมผัสได้นะครับไม่แนะนำให้เอาตัวขัดกระดาษทรายไปขัดนะครับ
ขาดหมดครับผม
กระดาษทรายขาดนะครับเพราะว่านี้เราจะตั้งให้หัวมันไม่จมเห็นไหมครับสำหรับบางงานที่เหมาะสำหรับการที่ทำให้เขาเรียกว่าชิ้นงานหัวไม่จมเพราะว่าบางทีมันเป็นแบบชิ้นงานบางๆมาแปะแล้วเขาอยากให้ชิ้นงานบางๆมันยึดได้
ใช่ครับ ครับ อยากครับผม อยากให้ตัว ตัวหัวตะปูมันล็อกนิดนึง
ใช่ให้หัวตะปูมันล็อกนิดนึงอ๋อเห็นไหมฮะอ่ะเราปรับเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะยิงข้างๆกันปรับปรับหัวเหมือนเดิมปรับหัวเหมือนเดิมน้องเคปรับหัวเออ
ครับผม โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ขอถอดก่อนพี่ พี่ละเสียวแทนอ่าเห็นปะ
นะครับ
อ้าวใส่ได้ยังใส่ยังเสร็จยัง
อ่ะมา
โอเค อ่ะยิงข้างๆกันเลยครับน้องเค
โอเคมา
อ่า
โอเค
เห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนกันแล้วนะทีนี้เห็นไหมครับตัวแรกที่เราไม่ได้ปรับตัวตัวที่สองที่เราปรับหัวแล้วนะครับปรับหัวแล้วให้มันยิงจมปกติเห็นไหมครับ
อืม
กับตัวที่เรามานั่งปรับหัวใหม่ให้หัวไม่จมสามารถที่จะเลือกปรับหัวได้ว่าให้จมหรือไม่จม
ใช่ครับ
นะอ่าเห็นไหมโอ้โห
ก็เหมือนกัน
ทริคง่ายๆ
เหมือนกันทุกรุ่นเลย
ทริคง่ายๆนะครับเลิกใช้ก็ถอดออกมานะครับ
ใช่ครับ
ปืนทุกตัวทุกรุ่นเป็นเหมือนกันหมดมีตัวมีตัวไขข้างหน้านะครับจะมีในส่วนของ
เหมือนกันหมด
เอฟ ที เห็นไหมก็จะมีตัวไขด้านหน้าเหมือนกันนะทุกรุ่นนะครับแม้กระทั่งรุ่นใหญ่อย่างเช่นตัว
ใช่ครับ
เอส ที หกสี่ ก็จะมีให้เหมือนกันเห็นไหม
ครับ
ไขปรับปากปืนได้นะไขปรับปากปืนได้นะครับไม่เกี่ยวกับ
ครับ
ตัว safety อยู่แล้ว
ครับ
นะครับไม่เกี่ยวกับ safety อ่ะโอเค